สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินจุ๊ช๊อตพี่น้องหรือว่าจุเนื้อนั่นเองพี่น้องเฮ็ดใส่แก้วช็อตนะครับ นี่เลยนะครับสามเกลอนี่เลยนะครับ มี ผ้าขี้ริ้วนะครับ มีตับ มีเนื้อนี่แหละพี่น้องผ้าขี้ริ้วกับตับมีเท่านี้แหละครับแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมามามามื้อนี้จัดเลยนะครับ เอาจุลงไปครับ นี่ จุลงไปแซ่บๆ โอ้โห แซ่บมากพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาจุแก้วในก่อนดอกเนาะ เนื้อล้วนๆ ตอนใหญ่ๆ ตุ๋ยลงไปครับ แจ่วขี้เพี้ยเอ้ยแจ่ว ขี้เพี้ยกับแจ่วดีงัวแซ่บๆหอมๆ สุดยอด ลืมกระเทียมโทน เนื้อพลอย แซ่บ ช็อตนี้บัดนี้ พู้นนะ ตุ๋ยลงไปครับพี่น้อง ลืมคักลืมแหน่เด้อบัดนี้เด้อ ลืมกระเทียมโทน จุทีละตอนเด้อบัดนี้เด้อ เพิ่นสิว่าโพด จุหลายจุสองตอน ของมักเนาะพี่น้องมักไผมักมัน แซ่บ เนื้อพลอยดีดี ฟ้าวหลายลืมผักตั้งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเอ้ย แก้วช็อตซื้อมาตั้งแต่ว่าสิเฮ็ดอึ่งช็อต เว้าไปฮึ บ่รู้ว่าเว้าไป คลิปนี้มูมมามจักหน่อย ขออภัยครับ อ้าย คาวมาก คาวมาก คาวเดียวหมด <laughs> เจ้าของร้านก็ใจดีใจดีครับ ขอขี้เพี้ยเพิ่นหลายๆ บ่แม่นขอดอกว่าสิซื้อ คันซื้อขี้เพี้ยเพิ่มขายจั่งใดครับซั้นน่ะ <laughs> เพิ่นเลยว่าเพิ่นเอามาพอดีกับอัน ขายเบิดจั่งซี้นะ แต่ว่าเพิ่นแถมให้หลายอยู่ครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆ กินทรงฟ้าวอีกแล้วคลิปนี้ก็ได้ โอ้โห โอ้โห พอดีครับ ขาห้อยอ้นตนอยู่ไปซื้อ สุดยอด ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ